จากเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีลูกช้างป่าหลงเข้ามาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเวลาผ่านไปก็ยังไม่มีโขลงมาตามหา เจ้าหน้าที่จึงได้รับลูกช้างมาดูแลไว้ พร้อมตั้งชื่อให้ว่าตุลา และช่วยกันดูแลเติบโตจนเป็นขวัญใจของทุกคน ครั้งนี้จะขอพามาทำความรู้จักและชมความน่ารักของน้องตุลา ที่กำลังเป็นที่ครองใจเจ้าหน้าที่และแฟนคลับทุกคนอยู่ในขณะนี้กัน โดยน้องตุลา ชื่อนี้ตั้งชื่อตามเดือนที่ได้พบน้องก็คือเดือนตุลาคมนั่นเอง เป็นลูกช้างป่าเพศผู้ ซึ่งเมื่อครั้งที่หลงเข้ามาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว มีอายุเพียง 1-2 สัปดาห์เท่านั้น เจ้าหน้าที่ได้สันนิษฐานกันว่าน้องตุลาน่าจะไม่ได้หลงออกจากโขลง เพราะหากหลงออกจากโขลงจริง แม่ช้างต้องร้องถามหากันอย่างแน่นอน แต่น้องตุลาน่าจะมีความผิดปกติทางร่างกายหรือเป็นโรค จึงทำให้โขลงต้องทิ้งน้องเพื่อไม่ให้เกิดโรคติดต่อกันภายในโขลงนั่นเอง ซึ่งครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ได้พบน้องตุลานั้น บริเวณเท้าด้านหน้าข้างซ้าย เล็บที่2เป็นแผล มีอาการอ่อนแรง มีแก๊สในกระเพาะเยอะ และส่งเสียงร้องด้วยความหิว เนื่องจากยังเป็นช้างเด็ก เจ้าหน้าที่จึงป้อนนมพาสเจอริไลซ์และทำคอกให้อยู่ เพื่อรอหน่วยแพทย์มาประเมินร่างกายต่อไป ข่าวของน้องตุลารู้ไปถึงนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุช เขาได้รีบประสานงานให้ที่ปางช้างสวนนงนุช รีดนมแม่ช้างที่เพิ่งตกลูก นำไปให้น้องตุลาได้กินเติมพลังอย่างเร่งด่วน น่าดีใจแทนน้องตุลามากๆเลยนะคะ จากนั้นในช่วงวันที่ 10 ตุลาคม ผลการตรวจตัวอย่างเลือดของน้องจากห้องปฏิบัติการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ให้ผลสงสัยต่อเชื้อโรคเฮอร์ปีไวรัส ทางสัตวแพทย์จึงได้ให้ยาเพื่อใช้ต้านเฮอร์ปีไวรัส รวมทั้งให้ยาเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและช่วยลดความเครียดให้น้องด้วย สำหรับบาดแผลตามตัว ทางสัตวแพทย์ได้ใช้เครื่องเลเซอร์รักษาสัตว์ เพื่อช่วยลดอาการเจ็บ การอักเสบ และช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ หลังจากได้รับการรักษาจนผ่านไป 1 อาทิตย์ น้องตุลาเริ่มร่างกายแข็งแรงขึ้น ไม่มีอาการซึม บาดแผลตามร่างกายแห้งสนิทดี และเริ่มมีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาทดแทน รวมทั้งมีการพาเดินออกกำลังกายในตอนเช้าเพื่อเพิ่มความแข็งแรง และน้องตุลาก็เริ่มเรียนรู้การใช้งวงหยิบจับสิ่งของแล้วด้วย พอสุขภาพกลับมาแข็งแรง น้องตุลาก็เริ่มฉายแววความน่ารักออกมา โดยน้องมีนิสัยซุกซน ขี้เล่น และเริ่มมีพฤติกรรมชอบปีนคอกเพื่อขอนมกิน ทางเจ้าหน้าที่เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้ จึงมีการปรับปรุงคอกเพื่อเสริมความแข็งแรงให้เหมาะกับลูกช้างวัยซน นอกจากนั้นน้องตุลายังชอบการได้ออกมาวิ่งเล่น แต่ในบางวันที่ฝนตกหนัก เจ้าหน้าที่ก็จะไม่ได้พาน้องออกมา ทำให้น้องตุลายืนรออยู่ในคอกจนหลับไปในท่ายืน เรียกรอยยิ้มให้กับผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก และเมื่อช่วงลอยกระทงที่ผ่านมา น้องตุลายังได้ร่วมลอยกระทงกับพี่ๆอีกด้วย ในวันนี้น้องตุลามีสุขภาพแข็งแรงสมวัย กินเก่ง เล่นสนุก และขี้อ้อนมากๆ แถมน้องตุลายังอินเทรนด์ไม่เบา เพราะเริ่มฝึกเตะบอลเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศบอลโลกแล้วด้วย ใครอยากสมัครตัวเป็น FC ของน้องตุลา สามารถมาติดตามความน่ารักของน้องได้ที่ Facebook เพจสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชา และเพจประชาสัมพันธ์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช